สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการนะครับยกแก๊งป่วนโรงเรียนนะฮะและแน่นอนครับว่าเราอยู่โรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองนะครับเราได้ข่าวมาว่าที่นี่มีกลุ่มเด็ก XSHOT กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งว่าเทพ XSHOT มากครับทีนี้เราก็มาพิสูจน์ด้วยตัวของตัวเองครับและแน่นอนครับว่าเรายืนอยู่ที่นี่แล้วเราจะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปหากันเลยดีกว่าครับ เอาละครับนี่เราก็น้องๆก็เลิกเรียนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทีนี้เราก็มีน้องๆกลุ่มหนึ่งที่เราได้เล็งไว้เดี๋ยวเราตามมาเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ รู้จักเกม XSHOT ไหมครับ
จาก
อ่าเดี๋ยวชื่อน้องอะไรครับ
รัตพลครับ
ณัฐพล
ซีสัตว์
น้องทีศักดิ์ครับผม
น้องชนะชน
อ่าเดี๋ยวพี่จะถามจุดเด่นของ XSHOT หน่อยครับโดยที่เราเล่นมาก่อนใช่ไหมฮะอ่าเดี๋ยวน้องกันเลยครับว่าจุดเด่นของ XSHOT คืออะไรครับ
ก็มันสนุกสนานครับ สามารถเพิ่มเลือดได้แล้วก็ไม่ยากจนเกินไปครับ
อ่าต่อไปครับ
ปืนมันแรงดีมันสะใจเวลายิงมัมมี่
เอา มันสะใจนะครับตามมาครับ
ของหนูก็จะเป็นแบบกดตัวเคก็จะมีคุยไมค์นะก็คุยกันเยอะแล้วก็จะเออมันมีโหมดหลายโหมดอ่ะเออ
คือจุดประสงค์คุยกับผู้ชายนั่นเองครับผมนะไม่ต้องยาวเหยียดเลยนะและแน่นอนครับว่ากลุ่มน้องๆนี่เรา random มานะครับน้องที่เล่นเกม XSHOT อยู่แล้วนะแล้วเดี๋ยววันนี้พี่มีโค้ดมาแจกด้วยไงเดี๋ยวพี่ขอบคุณมากสำหรับเอ่อความคิดเห็นที่ให้กับเกม XSHOT นะครับขอบคุณครับแน่นอนครับว่าจบไปแล้วกลุ่มหนึ่งทีนี้เดี๋ยวเราจะหาเหยื่อรายต่อไปนะเดี๋ยวเรามองหากันดีกว่า เราก็ไม่รู้จะเอาตรงไหนเดี๋ยวเราเอากลุ่มนี้เลยดีกว่าใกล้ๆตัวดีกว่าไม่รู้ว่าจะต่อยเอาป่ะนะตามมา สวัสดีครับ
ครับ
เคยเล่นเกม XSHOT ไหมครับ
เคยครับ
เคยครับนี่เล่นประจำป่ะครับเกม XSHOT
ประจำครับนี่ขั้นเซียนเลยพี่
ประจำทุกวันครับ
โอ้คัดเซียนเลยเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ชื่อก่อนดีกว่าชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ
นนท์ครับ
ชื่อนนท์นะครับนนท์
ชื่อเมงครับ
เหม่งเหม่งจ่ายครับผม
ใช่ครับผม
โก้โก้
ชื่อโอมครับอยาก
โอมอ่าโอเคครับแล้วแน่นอนครับว่าวันนี้พี่จะมีคำถามมาถามน้องๆตอบผิดพี่ไม่ให้นะตอบถูกพี่ให้นะว่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆหรือเปล่า
โก้ครับ ครับ โอเค ใช่
เกม XSHOT เรามีจุดเด่นตรงไหนเราชอบตรงไหนกันบ้าง
เต้นนะครับ
เต้นโอเคเยี่ยมเรา
ใช่ ชอบเต้นเหมือนกัน
โอ้โหแล้วเราครับ
ชอบปืนมาครับ
ชอบปืน
ชอบที่มันคุยกันได้เลย
อ๋อมันคุยกันได้จีบสาวว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ่าเขาเรียกว่าหาเมียในแชทอ่ะโอเคครับและแน่นอนครับว่านี่ก็เป็นกลุ่มที่สองเราที่เรา random มานะซึ่งสคริปต์ไม่มีสดนะครับเรามุ่งตรงไม่รู้ว่าน้องอยากกระทืบเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะและแน่นอนว่าตอบถูกรับไปเลยโค้ดครับโอเคและแน่นอนครับว่าเราก็ สัมภาษณ์น้องกลุ่มที่สองจบไปแล้วเดี๋ยวเราน่าจะเอาอีกกลุ่มหนึ่งนะเชื่อว่าที่นี่เป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะครับเชื่อว่าต้องมีเยอะกว่านี้แน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องๆเขามีสอบแล้วก็มีกิจกรรมก็เลิกไวนะฮะเดี๋ยวเราไปหากลุ่มอีกกลุ่มสุดท้ายที่ยังไม่กลับไม่รู้ว่า จะด่าผมจะดุผมป่ะนะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับ
เอาพี่ไม่จ่ายไม่จ่ายกันเหรอครับพี่นี่
ขอโทษครับขอโทษครับโทษครับ อ้าวสวัสดีครับเล่นช็อตกันเหรอ
เล่นครับพี่
เฮ้ยพี่ขอสัมภาษณ์ตรงนี้หน่อย
ชอบมากเลยฮะ
โอเค โอเคนี่น้องชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อบุ๊คครับ
คิวครับ พีครับ เบนครับ
ยังไม่ได้ถามครับผม
เบนครับ
ปายครับก๊อฟครับพีทครับโต้ครับ
อาร์มครับ
บิ๊กครับ
ยะครับวันนี้เราก็เจอน้องกลุ่มสุดท้ายนะฮะเราก็จะสัมภาษณ์ง่ายๆแล้วกันว่าจุดเด่นของเกมนั้นมันมีอะไรไม่อยากได้ซ้ำกันโอเคป่ะเอาคนแรกก่อนเลย
เฟตำนานครับ
เฟตำนานอ่ะ
ความเก่งและความแข็งแกร่งครับ
เฮ้ย
ปืนครับ
ปืน
ราคาของ item ถูกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อแน่ใจ
ครับ
โอเค
การเต้นครับ
การเต้น
ความมันครับ
ความมันนะฮะ
ของถูก
ของถูกถูกเปล่าผมก็ไม่รู้
ความแม่นในการยิงครับ
ความแม่นในกินอ่า
จริง
ปืนถูก
ปืนถูกแน่ใจไอ้ทีเนี้ยพี่ให้สิบหนึ่งแล้วป่ะใครวิ่งเร็วกว่ากัน
ผมครับพี่
เฮ้ยล้อเล่นและแน่นอนครับว่า เล่นกันอยู่ประจำใช่ป่ะ
เล่นเนี่ยจะไปเล่นอยู่เนี่ยครับพี่
จะไปเล่นอยู่ด้วยโอ้โหจับมือครับครับและแน่นอนครับว่าน้องๆที่ตอบถูกใจของเราเดี๋ยวเรามีรางวัลมาให้แน่นอนนี่ก็เป็นน้องๆกลุ่มสุดท้าย
พี่ขอเสื้อ XSHOT ได้ปะ
แหมขอเสื้อ XSHOT เอาโค้ดไปก่อนแล้วกัน
ผมพี่ผมอยากได้สองใบพี่
โอเคครับแน่นอนครับยังไงก็ขอบคุณน้องๆและโรงเรียนมัธยมวัดท่าทองนะครับผมแล้วเดี๋ยวต่อไปโรงเรียนไหนเตรียมตัวไว้แล้วก็ Facebook มาพี่ยะได้เลยเดี๋ยวพี่ยะบุกถึงที่แน่นอนครับผมสวัสดีครับ